กูเตะมึงได้หมาโอ้โห
กันเลยครับ
ต้อง
เฮ้ย หัวสับปะรดลอยข้ามหัวพ่อไอ้ชูไปเลยไอ้บัว
นักเลง ไอ้ยา สาเด็กดื้อไอ้ยา มันมันเป็นอย่างนี้ฮะเพราะว่า ควานใครควานมันนะครับ เพราะว่าเราไปหาช้างเขาเขาก็ทำช้างเขาทำใส่เรานะ ช้างเราก็ทำใส่เขานะ อย่างนี้ฮะ เป็นความน่ารักนะครับ แต่ก็ตอนนี้เขาน่ารักอยู่นะพอ โตมาโตมาเราก็เริ่ม ที่จะ อันนี้เขาเรื่อยๆนะครับ คุมเขาเรื่อยๆแล้ว เอฟ ซี
บัวบานนักเลงฟันน้ำนมโอ้แมนดีครับจริงด้วยครับดูครับ
นี่
พอไปถึงตัวไม่กล้านะบัวเมื่อกี้ครับ
เป็น ฝั่งนู้นก็มีเรื่องกัน
ปล่อยเข้าไป
นี่ ดูดาครับนี่ ขอแน่ขอแน่ขอแน่ เอ๊ะเห็นแต่ดาบพี่น้อง ไอ้ยา สายเสกครับ รู้สึกว่าจะมีแต่เจ้าพ่อสายเสกครับ ข้าวสารเสกไม่มีมีแต่สายเสกครับ อ่าสักพักหนึ่งควานช้างก็จะเริ่มไปนั่ง ไกลๆช้างนะ อืมอืม มานี่รู้สึกว่าเขาได้ ปลดปล่อยนะ โอ้ยผู้ใดอย่ามาเข้าใกล้ข่อยนะข่อยนักเลงนะ อืม อืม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  อืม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  อืมอืมไอ้บุญชูก็ไล่หมานู่นน่ะ อืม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  อืมอืมกูเตะมึงเนี่ยหมาโอ้
บัวทำอะไรของเองวะเนี่ยฮะ ไม่เกรงใจซีโอยืนหัวเราะอยู่ข้างหลังนู่น
โอ้
ดู ดูความพอใจของซีโอครับ โอ้เจอบัวหวานดินทรายใส่ซีโอของเรายืนหัวเราะซิกซิกซิก
โยนเลยโยนเลยโยนเลยโยนกันไดเอา
เดี๋ยวเหยียบ กระตา มาแล้วบัวเชน
โอ้ไม่แตกครับไม่แตกครับใช้งานได้ครับผม
ใช้งานได้ ไม่เป็นไร ยังใช้งานได้อยู่
บัวกินยาอะไรมาวันนี้ครับบัว
เออ
กินแล้วนะนี่ เดี๋ยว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 เองเองกินยาบัว จริงแล้วนะนี่เอาจริงแล้วนะนี่ มีการกลัว
เฮ้ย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 
โอ้
อืม
เอาแล้วโยต้องมาคุมเองแล้ว
ดูครับแค่ผมเดินผ่านยังกลัวน่ะ โหสุดยอดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวงั้นผมจะขอของดีกับคุณสักอย่างได้ไหมเออ
บ่ได้บ่มีบ่มี
มีทำไมจะไม่มีแต่คุณไม่มีบัวจะกลัวคุณได้ยังไงครับ
บ่มีบ่มีเออ เขาก็กลัวไปงั้นแหละ
เออ เอาเลยบัวเอ้ย
คิดว่าเป็นอย่างนี้ทุกเชือกไหมครับช้างเด็ก
มันก็ไม่ทุกเชือกนะครับ
อืมหรือว่า
แต่อันนี้ก็เป็นเป็นแค่ความเด็กๆนะ
อืมความเด็กๆเพราะว่าโตมาแล้วก็ไม่ได้ปล่อยอย่างนี้นะ
ครับ ใช่ครับ
โตมาแล้วก็ไม่กล้าไปอยู่ใกล้เหมือนกัน้เออ
โอ ตางายาว
อันตรายนะ
ตางายาวเป็นเม็ดทำอย่างนี้ผมก็ไม่อยู่แล้ว
เสียงโซ่ดังต่ำต่ำ
ผมก็ไปบ้านผมตัว
ผมไปหาทองคำอะบางครั้งก็ต่ำต่ำอ่าต้อง
โอ้ก็มีเหมือนกันแหละครับ เฮ้ยหัวสับรถลอยข้ามหัวพ่อไอ้ชูไปเลยไอ้บัวโอ้ นี่ขอลาแล้วเนี่ยพี่น้องเด้อ
อืมอืมอืม
บัวเอ้ย ขอให้อยู่เชือกเดียวยังจะเหงานะนี่
อืม อืมอืม
แล้วมันอยู่
กำลังคึกนะฮะ ส่วนมากจะเป็นช้างเพศเมียนะที่นิสัย
ครับสวัสดีครับ
ซอฟต์ๆหน่อยนะ
มา ดูเองเอง
อืมกับคนที่เขากลัวที่เขาได้ ได้จับได้อะไรทุกวันนะ ช้างก็จะกลัว อืม อืม
น่ารักขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่า สวัสดีทำนู่นทำนี่ เอฟ ซี บอกอยากให้ชูเส้นครับ ชูเส้นยังไม่เป็นนะครับต้องให้พ่อชูเส้นให้ดูก่อนครับ ต้องพ่อชูครับนี่ครับพ่อชูเส้นได้
อืม อ่ะบัวบัว
ทำไมชูครับ
บัวแล้วบัวอีกนะครับ
ได้ไหมครับ ได้ไหมได้ที่บอกได้เดี๋ยววันหลังจัดให้ครับ
บุญชู นั่งดูแต่ลูกช้างเขานะ อืม อืมเอาละ เออ วิผมจะ เดี๋ยวผมจะถ่ายครับความเป็นมาของบุญชูให้ฟังนะฮะ ว่าบุญชูนี่เป็นมายังไงนะเป็นอีก เรื่องหนึ่ง ที่ เออ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ เอ่อแปลกดีนะฮะแปลกดี สำหรับของบุญชูนะ ครับทุกคน ที่มาของช้างก็แปลกดีครับผมจะเล่าให้ฟัง เออ อืม เหมือนช้างก็จำหน้าได้นะ เหมือนผมเดินเข้าไปเขาเขาก็จะรู้ว่าเป็นผมเลยบัวบานอ่ะ อืมอาทิตย์นึงลูกพ่อ มาเล่นกับเพื่อนบ้างไม่ให้เหงา อยู่บ้านก็ไม่เหงานะแต่ว่าอยากให้เขาออกมาสู่ สังคมบ้าง เอฟ ซี นี่มีบัวบาน มีบุญชูมีปีใหม่โมเม อุ้มบุญ แล้วก็ เลิศลักษณ์ แล้วก็น้อง เออเอาบังเฉยเลย เลิฟดาว มิ่งมงคลก็มาละ อ่า กินแตง อืม ครับ ผมก็รักของผมนะ ควานช้างโดเชียก็รักของเขา อืมดูเขาโตขึ้นทุกวันนะ อืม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  อืม ธันวามาไหมนี่
ไม่แน่ใจครับว่าจะมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะ
อืมอืมกัดมือแล้วอืมอืม อืม โตไปจะเป็นยังไงก็รอดูนะ อืม ก็คิวกันนะ นั่งกันนะ ง่ากันใหญ่ อืม มาคิดื้อ ผมว่าถ้าอายุเท่ากันนี่บุญชูโตกว่านะ เพราะว่าทรงเข้ามาหนากว่าเยอะ แต่ว่าตอนโตก็ ต้องไปรอดูว่าใครจะสูงกว่าใครจะ นักเลงกว่า เอ้ยไม่ใช่นักเลงกว่า ใครจะบึกบึนกว่า ส่วนนิสัยก็ว่ากันไปตามนิสัยเขานะ สวัสดีครับ